คนเหล็กไททานิกแล้วมาถึงเรื่องนี้ครับ คนอะไรทำงาน 20 ปีทำหนังเรื่องเดียว
เออ
เออเลิศเลิศ
20ปี 5 ภาค
ใช่ไหม
อ่ะ
นี่เราได้ดูเป็น reference ในการทำงานเราไหม
แล้วเราก็ตามดูทุกภาคเลยใช่ไหม
คือผมชอบอวตารภาคแรกมากครับ
เออ
รู้สึกว่า ภาพและเสียง CG เนี่ยเรื่องหนึ่งนะมันสุดยอดอยู่แล้วแต่เนื้อเรื่องเขาไม่เคยพลาดครับ
เออ
เออ
ตั้งแต่ภาคแรกภาค 2นี่คือเนื้อเรื่องสนุกตลอดแล้ว
เออ
ค่ะ
มีคนบอกว่าภาคนี้มันกว่าเดิมเลยอยากดูมากๆครับ
เออ
วันนี้ก็เลยใส่ตุ้มหูมาเป็นชาวนาวี
อะไรเขาบอกอะไรก็ได้ฟ้าๆครับนี่เขาเปลี่ยนอยู่หลายรอบนะครับกว่าจะได้ชุดนี้มาครับ
เออ เออ
ค้นตู้มานานเหมือนกันนะครับ
เออแล้วก็เพื่องานนี้เนาะ
อ๋อ
เพื่องานนี้ครับผมเนี่ยพยายามทำ
ค่ะแต่ว่าพาก็ยังใหญ่อยู่นะ
เอออยากจะบอกว่า
แต่พาก็ยังใหญ่อยู่นะ
เราก็แอบไอ้นี่อยู่
แต่ข้างในมันมีลูกปัดสีฟ้า
คิดมานานครับว่าจะใส่องค์ไหนดีครับ
อ๋อถอดเสื้อเลยวันหลัง
เออ
ถอดเสื้อ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรน่าดูเลยครับช่วงนี้
อ๋อเหรอ
ลองดูก่อนอย่าเพิ่งไปคิด
กินเยอะครับช่วงนี้ทำน้ำหนักครับ
อ่ะเอาเหรออ่ะก่อนไป
ใช่ครับ
อ่ะ
หนังเราฝากหนังนี้ก่อนเออ
ฝากอ่ะ
ครับฝากอวตารด้วยนะครับ Fire and Ash นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ 17 ธันวาคมนี้ครับ
ค่ะอ่ะ
สนุกแน่นอนนะ
เพิ่มน้ำหนักทำอะไรเอ่ย
เอาไม่ครับกินเยอะเฉยๆครับ
เอา
นึกว่าจะมีโปรเจกต์ถ่าย
นึกว่าจะมีโปรเจกต์อะไร
เอาถ่ายเสร็จไปแล้ว
อะไร
แล้วก็ไปกินเยอะเฉยๆครับ
เอาเจ็ดประจันบาน
อ่ะ
เอาเจ็ดประจันบานนี่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ
เริ่มยัง อ๋อเหรอ
ไม่ต้องทำน้ำหนักไม่ต้องอะไรครับ แค่วิ่งหนีระเบิดให้ทันก็พอฮะ
เออ เอ้ยเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
แปลว่าเขาไม่ได้ฟิตมาใช่ไหมว่าเราจะต้องฟิตหุ่นหรืออะไรเพื่อ
โชว์ซิกแพค
เออ
พอช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องทำอีกโปรเจกต์หนึ่งพอดี ก็เลยต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
อ่าก็เลย
อ๋อ
ก็เลยเป็นเวลาที่แข็งแรงอยู่แล้ว
เหมาะกับบท
แต่ไม่ได้มีโชว์อะไรนะครับ ไม่ได้มีโชว์อะไรครับ
ตอนนี้อุตส่าห์คาดหวังไม่
อ่ะ พูดถึงเจ็ดประจันบานเปิดตัวฮือฮา
มีฮาไหม
จ่าดาบจำเหาะในเวอร์ชั่นนี้เป็นพี่เป้
ครับก็ เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ รู้สึกว่าสนุกผมทำงานสนุกมากครับ กับทีม
เออ
Oliver Weaver แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับช่องเก่า
เออนานมากนะเป้
ช่อง 7 นะฮะ
กี่ปีอะพี่เป้จำได้ไหม
8 ปีได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
7-8 ปี
นานกว่านั้นครับนานกว่า 7-8 ปีครับ
แต่โลก
ครับ
พอได้กลับมาอีกครั้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมก็ยังไม่ได้เจอกับทางช่องขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าได้เจอกับทีมงานที่มันก็ เขาอบอุ่นนะเขามีความเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ได้ทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ แล้วก็ไม่ค่อยได้เหยียบเข้าไปในโลกนั้นบ่อยๆครับ
เออ
ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับ ก็ด้วยความเป็นเจ็ดประจันบานภาคนี้มัน ไม่เหมือนเดิม แต่มันมีลักษณะบางอย่างที่มันยังเหมือนเดิมอยู่ คือความเฮฮาของมันครับ ความตลกความกวนของมันยังอยู่ครับ
เออ อย่างกับบทนี้ก็มันก็เป็นบทที่แบบหลายคนก็อยากจะรู้ว่าใครจะมาเล่นเพราะว่าทั้งสองเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นหนังมา
จะดับ พี่ออฟ อ่ะ
ก็เป็นพี่ออฟเลยแล้วก็
เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นละครช่อง 3ด้วยเอาเป็นพี่ออฟมาตลอดใช่ไหมฮะ
เป็นละครใช่เออ เออใช่
ก็เป็นเกียรติมากๆครับขออนุญาตพี่ออฟตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมทำได้ดีหรือเปล่าเขายังไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ว่าตอนทำตอนถ่ายก็สนุกมากเลยครับ
เออ แต่เราก็ตีความเป็นจ่าดับในยุคนี้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ ได้เป็นยุคนั้นเลยครับ เป็นยุคปัจจุบัน เป็นการต่อสู้กับกระบวนการที่เป็นในโลกปัจจุบัน
เออ
แล้วก็น้องๆอีก 6 คนที่เหลือก็เป็นตัวละครที่ใช้รหัสลับแบบเดิม แต่ว่าเป็นยุคปัจจุบัน
เออ เออแล้วทำงานกับน้อง
เขาเก่งกันมากเลยนะ
ๆอ๋อ
เขาเก่งกันมากแล้วเขาก็ทำงานกันแบบรวดเร็วบทเป๊ะตลอดครับ ด้วยความที่เรามีเวลาถ่ายไม่ได้เยอะมากครับ แล้วก็ทีมงานมันมีทั้งระเบิดมีทั้งบู๊ คือจัดเต็มอะแต่ว่าเวลาน้อยเนี่ยทุกคนต้องค่อนข้างเป็นทีมเวิร์กที่ดีครับซึ่งน้องๆทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
เออ
แต่พี่เป้ต้องไปเรียนรู้แบบรู้จักน้องๆก่อนไหมคะเพราะเขา
มีครับ
เขาก็ใหม่อยู่เหมือนกัน
มีนั่งคุยกันฮะ เขามีเวิร์กช็อปแต่ก็ไม่ได้เวิร์กช็อปการแสดงแล้วน้องๆเขาเก่งกันอยู่แล้วเราแค่รู้ว่าเฮ้ยใครเป็นยังไงตอนหลังเราก็เริ่มไปบุกป่าฝ่าดงด้วยกันหลายๆวันมันก็เริ่มซี้กันไปเองครับ
แต่หลายคนยกให้เป้เป็นครูนะ
ครูเรื่องอะไรฮะ
ติดตามผลงาน
อ๋อ
หนังหนังอะไรเราเยอะแยะ
ผมว่าผมสอนใครไม่ได้ครับผมสอนไปแล้วออกทะเลหมดครับแต่ว่าถ้าผลงานเขาได้ดูก็เป็นเกียรติมากขอบคุณมาก
เออ ไม่แต่ในหนังเราก็เป็นที่พึ่งพาของน้องได้ไหมเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่เป้ก็อยู่ในวงการมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างนี้
พี่เป้ ก็ยากอยู่ครับยากอยู่อยากจะให้เขาพึ่งพาแต่ว่าผมก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ
อ๋อเหรอ เออ
แต่คนก็แซวไงพอแบบโปสเตอร์หรือแบบตัวอย่างออกมาก็คือคนก็แซวว่าเอ้ยพี่เป้เป็นป่าดันนะอะไรอย่างเงี้ยป่าดัน
อยากดันครับอยากดันให้ได้ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วยๆกันดันด้วยนะฮะ
เออ
นี่
แปลว่าในส่วนตัวเราก็คาดหวังกับการกลับมา
ผมคาดหวังกับทุกงานอยู่แล้วฮะถ้าบอกว่าไม่คาดหวังคือคำโกหกคำโตเลยครับแต่คาดหวังครับไม่ว่าทำอะไรก็คาดหวังก็อยากให้งานสำเร็จครับแล้วก็อยากให้คนจ้างเรามีความสุขครับ
แต่มันกดดันไหมคะ
อ่ะ
ไม่กดดัน
พอความคาดหมายมามันก็มา
ไม่กดดันครับยังโชคดีอยู่ที่ยังมีโอกาสหวังเรื่อยๆครับแต่เราก็ตอนที่เราทำเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ให้
เออ
ทุกคนก็ร่วมทำเต็มที่อะพอมันหวังแล้วถ้ามันถึงหวังมันก็ดีครับถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเอาใหม่
เออ เออ
อ่ะฝากติดตามเนาะปีหน้าฟ้าใหม่
ฝากติดตามครับปีหน้าแน่นอนครับเจ็ดประจันบานครับแล้วก็มีอีกมีเพลงมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลย
โอ้
ปีหน้ากลับมาหลายบทบาทเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เพลงกี่ปีแล้วพี่เบล
ทำมาตั้งแต่อายุ
ห่าง
20ครับ
ไม่แล้วมันทิ้งช่วงไปนาน
ออกเพลง
เอาเพลง
เออนั่นแหละมันที่
อันนี้พูดถึงเพลงอ่ะไม่ท้อ
ไม่ท้อทำเรื่อยๆเพลง
คือทุกวันนี้ทุกคนยังแบบเพลงไก่เราอยู่เลยไก่ไก่
เออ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 
ก็กลับมามีชื่อเสียงก็ดีนะครับ
มาเลเซียด้วยนะ
อ๋อมาเละมาเละ
แต่ว่าเพลงใหม่ชื่อคาวบอยทองหล่อนะครับฝาก
เออ
อะไรนะ
ไปฟังด้วย
คุณทำกับคุณทำไทย
เข้าบอยทองหล่อ
ใช่ผม featuring คุณไทม์ไทย
โอ้ย เฮ้ยเขาเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้ว
ทำไทยเขาดังอะเนาะ
เขาเป็นระดับโลกไปแล้วครับแต่ยังโชคดีเขายังเป็นน้องผมอยู่ฮะเขาเลยยอมมาร่วมงานครับก็
นะ
เออ
คาวบอยทองหล่อครับ MV ก็ออกแล้วนะครับฝากไปชมด้วยนะครับแล้วก็
เอาออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว
อะไรฮะ
เอาฝาก
ออกแล้วแค่ไม่ดังแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทำไป
เดี๋ยวมันจะดังมันค่อยๆทำงาน
ดังนี่แหละนี่แหละเออ
เดี๋ยว
search ได้ search ได้แหละ
ไก่มันยังรอ12ปีเลย
อ๋
เออ
อ๋อ
ต้องรอหน่อย
อ
เออ
นี่ผมคุยไปแล้วกล้องเขาอยู่ข้างหน้าผมก็คุยขวาอย่างนี้ไม่เป็นไรเลย
เออ เออหันไปดูก็ได้เออ
โอเค
ฝากแฟนๆติดตามทุก
ฝาก
ฝากด้วยนะครับก็ภาพยนตร์นะครับละครนะครับเจ็บจันบานนะครับแล้วก็เพลงตอนนี้เข้าไปทองหล่ออยู่ในทุกสตรีมมิ่งในมือถือคุณแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน
อย่างเลยชีวิตเราเนี่ย
YouTube ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรออกมาเรื่อยๆครับฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณค่ะพี่เป
ยินดีมากๆเลยนะครับ
ะ
้
ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
อ๋อ
คุณถ่ายรูปก่อน
อ่ะไปอ่ะเป็นน้องพี่นะคะหนึ่งสองสาม ไอ้น้ำพริกนะมายืนเมื่อกี้หน้าเข้ากล้องพี่เป้
อ่ะพี่เป้หนึ่ง
พี่เป้ครับขอถ่ายรูปนะครับ
คุณทำให้ผมยิ้มเก๊กไม่ได้เลยอ่ะผมเสียจังหวะหมด
พี่เป้เป็นสิวนี่
ตรงไหน
เราจะแซวศิลปินไม่ได้
อันนี้เป็นผื่นเฉยๆครับ
โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
สิวอยู่ตรงนี้ฮะ
อ่ะพี่เป้ถ่ายตรงกลางอ่ะ
มาถ่ายตรงกลางก่อนให้เขาถ่ายตรงกลางก่อน
เดี๋ยวเราค่อยดึงฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยดึงฝั่งนี้
โอ้ยโอ้ยก่อนนะคะ